มือกลองครับ มือกลองครับผมน้องเบนครับจากละครปัญญาเรนูภาคหนึ่งภาคสอง โอ้โหมีการไขว้มือด้วย ภาคสามไม่ได้ไปครับรูปูรูปี ทำพาสปอร์ตหายอยู่สุวรรณภูมิ
โอ้โห จุลโห
อดดังไปเลย
ออกไปเอาเขาเขา
มือกระเดื่องครับผม มิสเตอร์นัทมิวสิกดังครับ ยินดีต้อนรับชาวต่างชาติด้วยนะครับที่มายืนดูพวกเรานะครับวันนี้จัดให้โดยทางอตกครับมหกรรมสินค้าเกษตรคุณภาพนะครับ
ครับผม
ณห้างเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีของเรากันแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูนางไหสวยๆกันแล้วกันนะครับ นางไหแสนสวยครับน้องไม้ครับ มือโหวตรูปหล่อครับทางด้านหน้าครับ อาจารย์ก้อครับผม ผู้อยู่เบื้องหลังละครรูปูรูปีครับผม เพิ่งกลับจากอินเดียมาเมื่อเดือนที่แล้วครับ มือโบราณครับคนเดียวกันครับ เล่นได้ทุกอย่างครับ
เฮ้ย เอาแคนอีกไหม
กันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอา
โซโล่แค่ไหนครับ ไหนๆก็ได้ใช้แล้วเอาให้คุ้มค่าเลย แคนครับจากช่องเจ็ดสีเลยนะครับ เขาให้โลโก้มานะครับ อาจารย์วิริยะวัฒนดิลกครับ โปงลางดอกหญ้ารายงานตัวครบกันแล้วครับขอรายงานตัวกับพี่น้องครับผม <laughs>